อ่านะครับสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับวันนี้นะครับพี่ชายสุดหล่อนะครับก็นำเจ้า KORG เอ เอ็กซ์ สามพัน จี นะครับ มาให้ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับได้ทำการ setup นะครับก็จัดให้เลยนะครับตาม list ที่พี่เสนอมาเลยนะครับอ่าโอเคอันแรกนะครับก็เป็นเพลงช้า อ่าแล้วก็ใช้เป็นตัว Fender นะครับตัวนี้ เป็นเสียง clean นะครับต่อมา เป็น clean chorus ต่อมาเป็น rhythm นะครับต่อมาเป็นโซโล่ นะก็จะมี delay แบบนวลๆเลยนะครับอ่ะไปไวๆเลยนะครับต่อมาเป็นเพลงไว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง clean นะครับนะจะมีสอง clean นะครับ ต่อมา อ่าอันนี้ก็จะเป็นไดแบบว่า rhythm นะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็เดี๋ยวผม save อันนี้ให้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นไดอ่อนๆแล้วกัน อ่าไว้เล่นคอร์ดได้ อ่านะครับเป็นไดแบบว่าอ่อนๆนะครับต่อมาโซโล่ อ่านี่เลยนะครับผมก็จัดให้แจ่มๆต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ยนะครับก็เป็นเสียง clean นะครับตามที่พี่เขา จัดให้เลย นี่ก็จะเป็นเสียง overdrive เสียงแตก ต่อเซลโซโล่ อันนี้ก็จะเพิ่มเอ่อเป็นคอรัสให้มันแบบว่า หรูหรูหวานหวานหน่อยนะครับ อ่าครับต่อมาอันที่สี่นะครับเป็นแบบว่า ก็จะเป็นแบบว่าลายพิณ แล้วก็มี เสียงคลีนนะครับเดี๋ยวไว้โซโล่ นี่ก็เดี๋ยวปรับแต่งให้แบบว่าแจ๋วๆเลยนะครับอ่า นี่ครับเอาไว้เป็นแบบโซโล่ก็ได้นะนี่เป็นเสียงแตก ครับลูกทุ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าสงบเสงี่ยมหน่อยจะไม่แตกผ้ามากเท่าไหร่ นะครับจะแตกแบบว่าสะอาดสะอาดโซโล่ อ่าประมาณนี้นะครับก็จะมีเสียง delay ที่แบบว่า อ่ามันๆหน่อยนี่ก็จะเป็นแบบว่า แดงเขียว อันนี้เป็นเสียงคอร์ดนะครับพี่อันนี้ก็เป็นคอร์ดนะครับ rhythm โซโล่ เสียง delay นี่ครับก็จัดให้แจ่มๆเลยนะครับนะอ่ะโอเคแล้วก็เป็นอะไรอ่ะพวก Tattoo Color ต่างๆนะก็จะทำได้ตามที่ ศักยภาพของ ตัวเอฟเฟกต์ ทำได้ อ่าก็ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมทำไว้ให้สองเสียง นะครับวันนี้ก็จะเป็นแบบว่า มีตัว เขาเรียกอะไรนะ อ่าโรตารี่ นะครับอีกตัวนึงก็จะใช้เป็นคอรัสทำนะครับแต่ซึ่งคอรัสทำเนี่ยผมว่าน่าจะเหมือนกว่า เออประมาณนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็อ่า rhythm โซโล อืมครับก็ถือว่าก็โอเคพอคล้ายคลึงนะครับว้าวว้า อันนี้ก็เป็น auto wah อ่าโอเคประมาณนี้เลยนะครับเราโหก็จัดให้แจ่มๆเลยครับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ซึ่งจะเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ลงคอมเนี่ยไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องนั่งปรับมือให้ใหม่หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับถือว่าคุณภาพของเอฟเฟกต์ขนาดนี้แล้วก็เสียงได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครจะส่งมา set up มาปรับแบบนี้ list มาแบบนี้เลยนี่ให้ดูเลยนะครับของพี่ชายขออนุญาตด้วยนะครับนี่ครับ list มาแบบนี้เดี๋ยวผมทำตาม list ให้เลยนะครับอ่าจัดให้แจ่มๆเลยนะครับหรือว่าใครจะซื้อไฟล์เสียงไปลงก็ได้นะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE อยู่รังสิตคลองหนึ่งยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับผมจัดไปจ้า